สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 28 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวพูดคุยกันเรื่องของสพฉ.หรือว่า สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ ออกมาให้ความเห็นครับว่าการสำลักอาหารหรือว่าสิ่งแปลกปลอมถ้าเกิดติดคออยู่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีวิธีการที่จะปฐมพยาบาลให้ถูกต้องด้วยนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับว่าที่ร้อยตรีการันต์ ศรีวัฒนบูรพา ในฐานะผู้ช่วยโฆษกสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพฉ.ในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตครับวันนี้เรื่องของทางการจีนนะครับที่ค้นพบว่ามลพิษโอโซนเนี่ยจะช่วย จะมีผลนะครับทำให้พืชพันธุ์เนี่ยเกิด ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ กระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่งครับพร้อมที่จะผนึกกำลังครั้งใหญ่ในการจัดงานมหกรรมรวมใจแก้หนี้ภายใต้แนวคิดที่ว่ามีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนะครับเพื่อเป็นการช่วยลดภาระปัญหาหนี้สินของประชาชนเป็นการต่อยอดสินเชื่อธุรกิจ ให้สามารถเดินต่อไปได้นะครับแล้วก็ภายในงานจะมีการ มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับพร้อมกับการให้คำปรึกษาและการวางแผนที่จะแก้ปัญหาหนี้สินอย่างถูกวิธีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับยังมีสินทรัพย์เพื่อรอการขาย จากธนาคารต่างๆอีกมากมายทีเดียวนะครับพบกันได้ครับวันที่4ถึงวันที่6พฤศจิกายนนี้นะครับที่ Impact เมืองทองที่ฮอลล์ 5 Impact เมืองทองธานีนะครับระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังครับเราจะมอบ กระเป๋าสีชมพูนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับช่องทางใดช่องทางหนึ่งถ้าเป็น SMS พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดี วันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังได้ร่วมสนุกผ่านทางเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมได้ตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้จัดงานมหกรรมการออม GSB Saving Festival นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยธนาคารได้จัดทำกระปุกออมสินขึ้นมา 3 รุ่นด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยกระปุกออมสินรุ่นรถตู้โซเชียลแบงค์นะครับกระปุกออมสินรุ่นลายไหลมาเทมาและก็กระปุกออมสินรุ่นลายออมสินออมสุขออมสินนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่ามหกรรมการออม GSB Saving Festival ที่ธนาคารออมสินจัดขึ้นเนี่ยนะครับปีนี้มีการจัดทำกระปุกออมสิน3รุ่นด้วยกันคำถามคือมีชื่อรุ่นอะไรบ้างนะครับมีชื่อรุ่นอะไรบ้างส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 27 ตุลาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุรศักดิ์วงอินสอนด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของอาการสำลักอาหารหรือว่าสิ่งแปลกปลอมติดคอเนี่ยถ้าปฐมพยาบาลไม่ถูกวิธีอาจจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาก็ได้นะครับทีนี้เราจะทำอย่างไรเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้บางท่านอาจจะยังไม่มีความรู้หรืออย่างคนโบราณที่เขาบอกกันเนี่ยถ้าก้างปลาติดคอก็ให้ กลืนข้าวเหนียวลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะดูดมันจะซึมมันจะออกไปเองอะไรทำนองนี้นะฮะก็แล้วแต่วิธีการแต่ทีนี้ถ้าเป็นอาการสำลักอาหารเนี่ยคุณฟัง หลักการแล้วควรจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับทางว่าที่ร้อยตรีการันศรีวัฒนบูรพาผู้ช่วยโฆษกสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณการันครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาการสำลักอาหารกับสิ่งแปลกปลอมติดคอเนี่ย มันมีอาการคล้ายๆกันไหมฮะ
ครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องของภาวะสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจนะครับหรือว่าที่เราชอบเรียกกันว่าเรื่องของสำลักนะครับ
ครับ ฮะฮะ
อธิบายให้ชัดเจนนิดนึงก็คือว่าโดยหลักการแล้วนะครับคือหลอดอาหารกับหลอดลมของเราเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน
ครับ
ทีนี้เวลาที่มันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็คือเราทานข้าวไปนะครับกินอาหารไปแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยไปโดยปกติในเวลาเรากินอาหารใช่ไหมครับ
ครับ กินไปคุยไปนะ
หลอดลม หลอดลมมันจะปิดนะฮะโดยอัตโนมัติอยู่แล้วทีนี้ปรากฏว่ากินไปแล้วก็ใช้ลมหายใจคือกินไปพูดไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะลงไป
อ่า อืม
อุดกั้นทางเดินหายใจการอุดกั้นมี2แบบนะครับที่เรา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณกรันเดี๋ยวเพื่อความเข้าใจคือกินไปคุยไปเนี่ยหมายถึงว่าระหว่างที่เคี้ยวแล้วคุยไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
หลอด อาหารมันต้องลงไปที่หลอดอาหารและ
อ่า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 
ตามธรรมชาติแล้วหลอดลมมันจะปิด
มันก็จะสวนทางผิดธรรมชาติว่างั้นเถอะ
ทีนี้พอเรากินไปแล้วเราดันใช้ลมหายใจคือเราพูดไปด้วยเนี่ยหลอดลมมันจะเปิดนะเวลานั้น
อ่า ครับครับ อ๋อครับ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 
ครับผมทีนี้ อีกอันนึงให้ถ้าเห็นได้อีกอันนึงก็คือบางครั้งเราจะทานอาหารแต่เราต้องใช้ลมดูดเช่นรับประทานชานมไข่มุกใช่ไหมครับ
เม็ดใหญ่ๆนะฮะ
นี่เวลาเราดูดปุ๊บเนี่ยมันเข้าคอปุ๊บไปเลยแล้วไปเข้าหลอดลมอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องใช้แรงเยอะ ใช่ใช่ใช่
นะครับการติดคอเนี่ยนะครับจะมีอยู่2แบบด้วยกัน
กลับกลับ
แบบแรกอ่ะเราเรียกว่าแบบสมบูรณ์แบบที่2คือไม่สมบูรณ์นะครับภาษาอังกฤษคือ
อืม
complete กับไม่ complete
กลับ
แบบไม่สมบูรณ์เอางี้ก่อนละกันก็คือแบบที่เรามักจะเจอบ่อยๆที่เราเรียกว่าสำลักนั่นเอง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยมันจะมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยลงไปนะครับแต่ว่ามันยังมีทางให้ลมเนี่ยไหลผ่านได้บ้างเช่นเราเผลอทานสำลักเม็ดข้าวเข้าไปใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
เผลอสำลักน้ำลายอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ร่างกายเนี่ยจะพยายามที่จะไอนะครับคือการขับสิ่งนั้นออกมาเพราะเราจะมีอาการไออย่างรุนแรงนะครับนั่นคือการสำลักนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับก็คือร่างกายเนี่ยมันจะพยายามขับออกมาเอง
กับ
นะครับยิ่งบางทีบางครั้งเราไป ทานน้ำณเวลานั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะสำลักน้ำเพิ่มเติมก็ได้
อืม
นะครับแบบนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแต่ว่า
ฮะ
อีกแบบหนึ่งที่อันตรายก็คือแบบที่เราเรียกว่าสมบูรณ์นะครับการติด อุดกั้นแบบสมบูรณ์เนี่ยก็คือ สิ่งแปลกปลอมนั้นเนี่ยมีขนาดพอดีเลยนะครับกับหลอดลมของเรา
โอ้โห
นะครับก็พอมันติด อุดไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถที่จะหายใจได้
ครับ หายใจไม่ได้ใช่ไหมฮะอืม
เรา ไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับเพราะฉะนั้น ภาวะเนี้ยถ้าไม่รีบช่วยเหลือนะครับก็จะเสียชีวิตเพราะว่าขาดอากาศหายใจ
อ๋อครับครับครับ
ครับผมก็ อย่างที่เราให้เห็นในข่าวนะครับซึ่ง ภาวะเนี้ยเราพบว่าสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอายุเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าจริงๆภาวะเนี้ยในกลุ่มที่เสี่ยงมากหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราจะเข้าใจว่าเป็นเด็กจริงๆคนที่เสี่ยงเยอะสุดจะเป็นผู้สูงอายุ
อืม เอ้าเหรอฮะทำไมครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยคือเด็กเนี่ยเวลาเขาทานอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะทานอาหารอ่อนนะครับอาหารอ่อนอาหารเหลวใช่ไหมครับ
อ๋อมันก็ไม่ติดคอ
หรือไม่บางทีเนี่ยการหยิบวัตถุต่างๆเข้าไปใส่เข้าไปในปากเนี่ยวัตถุนั้นเนี่ยมักจะมีขนาดใหญ่กว่าหลอดลม
ก็ไม่ติดคออยู่ดี
คือ อมได้แต่ว่ามันไม่ลงไปในหลอดลมนั่นเอง
ครับครับครับ
แต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยเวลาที่ท่านทานข้าวทานอาหารเนี่ยครับแรงเคี้ยวแรงบดเนี่ยท่านจะน้อยลง
อืม
นะครับแล้วก็ ผู้สูงอายุน้ำลายในช่องปากก็จะลดน้อยกว่า ผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับแล้วก็อาหารที่ทานก็จะเป็นอาหารปกติที่ผู้ใหญ่ทานนะครับข้าวเหนียวลูกชิ้นอะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็
ครับ อ่าครับ
มีโอกาสที่จะลงไปอุดติดคอได้นะครับ
อืม
ก็ มาดูในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับ
ครับ
ในเด็กโตนะครับเด็กที่ยืนได้ผมใช้คำนี้ดีกว่าเด็กยืนได้วิ่งได้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าในผู้ใหญ่เนี่ยเราใช้หลักการเดียวกันก็คือการ กอดรัดแล้วกระแทกใต้กระบังลมนะครับ
กระบังลมเดี๋ยวนะผมกำลังหลับตานึกภาพอยู่มันอยู่ใต้ซี่โครงป่ะฮะ
ก็ กระบังลม กระบังลมเนี่ยมันจะอยู่ใต้ปอด
ใต้ปอด
มันจะใช่ครับพูดแบบ hardcore หน่อยคือมันเป็นแผ่นที่อุดกั้น
ฮะ
เป็น partition กั้นระหว่างปอดกับพวกเครื่องในลำไส้กระเพาะอาหารของคนเรา
อ่าอ่าครับครับครับ
นะครับจะเป็นแผ่นตรงนี้ครับกระบังลมเนี่ยนะครับ เราจะใช้วิธีก็คือว่าพอเรากระทุ้งใต้กระบังลมมันจะ มาดันนะครับก่อให้เกิดแรงดันในปอดแล้วแรงดันในปอดเนี่ยก็จะไปดันสิ่งแปลกปลอมที่อุดทางเดินหายใจข้างบนตรงคอของเราเนี่ยให้หลุดออกมาอีกที
ครับ อืม
ครับนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการในการที่จะช่วยเหลือก็คือผู้ที่เข้าช่วยเหลือนะครับก็จะไปยืนอยู่ที่ด้านหลังผมพูดถึงวิธีการสังเกตก่อนละกันการสังเกตก็คือ
อ่าอ่าได้ครับ
คนที่เขาของติดคอเนี่ยครับเขาจะมีการกระวนกระวายพูดไม่ออกพยายามที่จะขย้อนพยายามที่จะไอนะครับบางทีก็ ทุบหน้าอก กดไปชี้ไปที่คออะไรแบบนี้นะครับซึ่ง
อืม
ภาวะแบบนี้ให้เราสงสัยไว้ก่อนเลยว่าของติดคอแน่นอนแล้วทีนี้เราอาจจะไม่ต้องไปถามว่าเป็นอะไรไหนบอกมาซิเป็นอะไรอะไรเงี้ยบางทีก็ตอบไม่ได้
ฮะ พูดไม่ได้
ถามเป็นคำถามปลายปิดไปเลยครับของติดคอใช่ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็จะพยักหน้า
ครับ อ๋อเข้าไปยักหน้าได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่า
นะครับเราก็เข้าไปทำการ ยืนอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ใช้สองมือนะครับวางตำแหน่งที่เราจะ วางมือนะครับวางกำปั้นก็คือเหนือสะดือใต้ลิ้นปี่
กับ
ครับ คำว่าใต้ลิ้นปี่เนี่ยลิ้นปี่ก็คือถ้าเราลองใช้มือคลำตั้งแต่สะดือขึ้นมานะครับ คลำมาเรื่อยๆมันจะเป็นเนื้อหรือว่าเป็นท้องที่อ่อนนุ่มใช่ไหมครับคลำขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่เจอซี่โครงกระดูกแข็งๆตรงนั้นเราเรียกว่าลิ้นปี่นะครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆต่ำกว่าราวนมนิดนึง
ใช่ใช่ครับเพราะฉะ
อ๋ออ๋อตรงกลางเลยนะฮะตรงกลางซี่โครงสองข้างเลยนะฮะอ๋ออ๋ออ๋อ
นั้น ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเหนือสะดือขึ้นมาจนมาถึงลิ้นปี่เนี่ยนะครับตรงกลางตรงจุดนั้นเนี่ยเราจะเอากำปั้นเนี่ยวางลงไปนะครับแล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งเนี่ยเอามาวางประสานกันไว้แล้วก็นะครับโอบการโอบรัดเนี่ยนะครับเราจะไม่ใช่
ครับ อืม
กอดแบบแนวขนานกับพื้นโลกไม่ใช่เราจะเป็นการกระทุ้งขึ้นนะครับคือเฉียงให้มันเฉียงแล้วก็ดันขึ้นมานะครับ
อ๋อ
ก็ดันขึ้นมานั่นเองนะครับก็ตุกเข้าไปครับประมาณ 5 ครั้งนะครับแล้วก็มาดูว่า ผู้ที่ของติดคออยู่เนี่ยครับของที่ติดอยู่เนี่ยออกมาหรือยังครับถ้ายังก็ทำต่ออีก5ครั้งทีละ5ครั้ง5ครั้งไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืมครับแล้วมันจะมีอันตรายไหมเราจะทราบได้ยังไงว่ามันพอหรือยังหรือว่าเขามีโอกาสที่จะเสี่ยงอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆแล้วถ้าหลุดแล้วก็ดูง่ายครับก็คือ
มันไม่หลุดสิครับ
ถ้าหลุดเราบอกก่อนว่าถ้าหลุดเนี่ยวิธีการดูก็คือว่าเขาก็จะพูดได้
<laughs> ฮะใช่
ครับอาจจะพูดได้จะเริ่มร้องได้ใช่ไหมครับทีนี้ถ้ามันไม่หลุดเนี่ยนะครับก็คือจริงๆจะบอกว่าต้องบอกงี้ก่อนครับว่าให้พยายามทำไปเรื่อยๆ
อืม
ผมใช้คำนี้แล้วกันครับต้องพยายามทำไปเรื่อยโอเคคือแรกๆมันอาจจะมีการ ขยับบ้างนะครับแล้วก็พอเราไปทำอีกเรื่อยเนี่ยมันก็จะเริ่มหลุดแต่ถ้าหากว่ามันไม่หลุดนะครับทำไปจนไม่หลุดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่ามัน
ครับ
เราจะหยุดทำได้หรือยังถ้ามันไม่หลุดเนี่ยก็คือ ผู้ที่ของติดคอหมดสติ
อืม
เขาก็จะหมดสติเพราะเขาขาดอากาศหายใจพอเขาหมดสติปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากในเรื่องของการที่จะ กระทุ้งกอดกระทุ้งนะครับเพราะว่าคนที่หมดสติเนี่ยเขาจะยืนไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
เราจะเปลี่ยนเป็นมาเป็นการทำ CPR แทนอย่างที่เราเคยได้เรียนรู้กัน
อ๋อเปลี่ยนวิธีการเลยนะฮะอ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะอันนี้คือต้องกระตุ้นระบบหายใจแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าพอคนหายใจไม่ได้สักพักนึงเนี่ยระบบหัวใจก็จะเริ่มหยุดทำงานนะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการทำ
อืม ครับ
CPR แทนแต่ว่า
อืม
ใดๆก็ตามเนี่ยครับ ถ้ามีคนอื่นอยู่ใกล้เนี่ยระหว่างที่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราให้เขาโทร1669ไว้ก่อนก็ได้
ครับ
ครับ
1669ซึ่งถ้าขอคำแนะนำได้ใช่ไหมฮะกรณีที่ทำไม่เป็นเนี่ยฮะคุณกรัน
ใช่ครับเขาก็จะมีคำแนะนำจากเจ้าที่แพทย์พยาบาลที่รับสายก็จะแนะนำว่าต้องมีการประเมินอย่างไรมีการช่วยเหลืออย่างไร
ครับ ครับอันนี้เป็นกรณีของการสำลักอาหาร
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับเนี่ยอันนี้มันก็พูดยากมันมีหลายกรณีหลายเคสด้วยสิฮะ
เราทำลักษณะเดียวกันครับไม่ว่าจะเราคืออะไรก็ตามที่ลงไปคืออะไรก็ตามที่ไปอยู่ผิดที่ผิดทางเราเรียกว่าสิ่งแปลกปลอมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าไม่ใช่อาหารก็ตามเราเรียกว่าสิ่งแปลกปลอม
ครับ นั่นสิครับ คือผมจะชอบนึกถึงก้างปลาเนี่ยติดคอมันจะมีวิธีการเขย่ามันจะไม่ได้ แต่จริงๆมันหมายถึงอย่างอื่นใช่ไหมไม่ใช่ก้างปลาอย่างเดียวถูกไหมฮะ
อย่างนี้ครับมันคือพอเราพูดถึงคอเนี่ยจริงๆในคอมันมีหลายอย่างครับมีทั้งหลอดอาหารนะครับ
ใช่ใช่
มีทั้งในส่วนที่เป็นทางเดินหายใจ
ครับ
อะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วก้างปลาติดคอเนี่ยจะไปอยู่ประมาณโคนลิ้นนะครับไปอยู่แถวๆลิ้นไก่อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นพวกก้างปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ ไม่ถึงขนาดในลำคอเป๊ะๆไม่ใช่
ใช่ใช่คือก้างปลาน้อยครับที่มันจะลงไปในทางเดินหายใจเพราะว่ามันขนาดมันไม่ได้ต้องบอกงี้ก่อนขนาดคือเวลามัน
ฮะมันจะไปติดซะก่อนนะฮะถ้าพูดง่ายๆอืม
ไปติดซะก่อนก็ ใช้วิธีแบบโบราณก็ได้ครับเราก็อาจจะปั้นข้าวสุกทานลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ เมื่อกี้เพิ่งพูดไปตอนต้นรายการ
ครับผม ถ้าติดมากๆแล้วรู้สึกระคายเคืองแล้วเอาไม่ออกเนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยต้องไปพบแพทย์
พบแพทย์อืม
แพทย์ก็จะมี อุปกรณ์ในการที่จะส่องแล้วก็คีบออกมาอะไรแบบนี้ครับแต่ว่า
อ๋อ
ที่เราเป็นห่วงกังวลก็คือสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นอาหารหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยไปอุดกั้นในเรื่องของหลอดลมหรือว่าทางเดินหายใจจนทำให้ผู้ป่วยเนี่ย
อืม
เสียชีวิตได้เนื่องจากการขัดกัน
ครับทีนี้เท่าที่เคยมีประสบการณ์มาเนี่ยคุณกรันครับอะไรบ้างที่มันเข้าไปติดคอบ่อยๆแล้วเป็นปัญหาเยอะๆเนี่ยครับคนไทยเรา
ผมพูดถึงเรื่องของกินกันแล้วกันนะครับเพราะว่า
ของกินใช่ไหมฮะหนักๆคือของกินเลยใช่ไหมฮะ
ก็คือส่วนใหญ่อะไรที่เอาเข้าปากมักจะเป็นของที่เอาไว้กินนะครับ
ฮะฮะ
อย่างเช่นอาหารที่เราพบบ่อยก็เป็นอาหารที่ต้องเคี้ยวเช่น ลูกชิ้นอย่างเงี้ยครับก็เจอ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นมันจะมีคือถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดจริงๆเนี่ยมันก็จะมีเป็นก้อนๆเป็นชิ้นๆอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ
ลูกชิ้นหรือว่า เนื้อสัตว์ที่เคี้ยวยากเช่น
ครับ
เนื้อหมูเนื้อวัวแบบนี้ครับมันก็มีโอกาสติดคอได้หรือว่า อะไรที่มันพอดีเป๊ะเลยกับหลอดลมเนี่ยที่เรารู้สึกก็คือเช่นพวกชานมไข่มุกอะไรเงี้ยครับคือเราใช้หลอดดูดเนี่ยครับดูดปุ๊บมามันก็ไหลเข้าคอมันก็มีโอกาสติดคอเช่นเดียวกัน
ฮะ
ขนมที่มีความเหนียวความหนืดอะไรเงี้ยครับเจลลี่นะครับหรือว่าขนมชั้นอะไรแบบนี้ครับข้าวเหนียวอย่างเงี้ยครับเราพบว่าเราพบจากประสบการณ์คือจะของติดคอได้บ่อย
อ๋อ ฮะ
แต่ว่าในส่วนของเด็กนะครับวัยกำลัง
ครับ
หัดคลานอย่างเงี้ยครับเวลาที่น้องๆเขาคลานแล้วก็ไปหยิบวัตถุต่างๆมาเข้าคอ
หยิบนู่นหยิบนี่มาใส่
เราจะพบว่าส่วนใหญ่จะเป็น ของที่ติดแบบไม่สมบูรณ์
ครับเช่น
นะครับคือไปเช่นเหรียญลูกปัดอย่างเงี้ยครับ
เหรียญเนี่ยแหละฮะอืม
เหรียญหรือว่าลูกปัดหรือว่ายางลบอะไรเงี้ยครับคือเข้าไปติดอยู่ในคอทำให้เกิดการอาเจียนอะไรแบบนี้ครับแต่ว่ายังสามารถที่จะหายใจได้ก็จะพบอยู่บ้างเช่นเดียว
ครับ อ๋อครับเอาอย่างนี้ถ้าสมมติไอ้วัตถุนั้นมันมีความลื่นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปติดไหมฮะ
มีหมดเลยครับต้องบอกว่าอะไรก็ตาม
มีหมดเลยนะฮะโอ้
คือ มันทุกอย่างครับมันเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันบางอย่างเราไม่คิดว่ามันจะเข้าไปติดมันก็ติดได้เช่นเดียวกันคือ
อืม
ถ้าเราไม่ใช้ความระมัดระวังนะครับในการทานอาหารหรือว่า
ครับ
ไม่ใช้การดูแลที่ดีพอในผู้ใหญ่นะครับในเด็กเล็กอะไรเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่จะอุบัติเหตุได้หมด
มีโอกาส นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะป้องกันวิธีการหลักๆก็คือถ้าเป็นการรับประทานปกติก็ไม่ควรจะคุยอย่างนั้นไหมครับ
ก็ ไม่ควรคุยขณะทานอาหารครับแล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนที่จะกลืน
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุยถ้าคุยเนี่ยควรจะเคี้ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยพูดได้ไหมฮะ
ก็ไม่ควรเคี้ยวไปพูดไปฮะผมใช้คำนี้
ถ้าอย่างนั้นชัดเจนไม่ควรกินไปพูดไปแต่คำว่ากินเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะกำลังตักแกงตัดเกิงอยู่แต่เกิดคุณเคี้ยวอยู่คุณก็ไม่ควรจะพูดอ่ะพูดง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมีปัญหาตามมาโอ้โหมันต้องปรับพฤติกรรมพอสมควรนะคุณกรันนะ
ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับคือ บนโต๊ะอาหารเราคงคุยกันอยู่แล้วนะครับแต่ตอนข้าวอยู่คือมัน
ใช่
จริงๆถ้าเป็นมารยาทคนไทยเนี่ยเคี้ยวกินไปพูดไปแล้วก็อาจจะมองว่า มันเป็นไม่มีมารยาทบนโต๊ะอาหารด้วยอะไรแบบนี้
ไม่มีมารยาท ครับแล้วของเราเป็นข้าวซะด้วยสิ
ครับ
มันไม่เหมือนกับเนื้อสัตว์ถ้าเป็นที่ใหญ่มันก็อาจจะยากหน่อยอะไรทำนองนี้นะครับต้องเคี้ยวให้ละเอียดแต่ของเราเป็นข้าวมันบางทีมันเคี้ยวไม่ละเอียดมันก็กลืนไปเลยอย่างนี้เป็นต้นมีโอกาสใช่ไหมสูง
ข้าวเนี่ยถ้าเป็นข้าวสุกเม็ดจะเล็กกว่าทางเดินอาหาร
ฮะอ๋อไม่เป็นไรลงไปได้
ข้าวสุกมักจะไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่มันก็อาจจะมีสำลักบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยโอกาสที่เวลามันคือมันรวมตัวกันเป็นก้อนอะไรเงี้ยครับก็ติดลมได้
ครับ อืม อ๋อครับ ครับเอ๊ะผมถามนิดนึงอย่างกรณีที่ อาจจะทานข้าวไปปุ๊บแล้วมีเกิดอยู่ดีก็จามออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันมีข้าวสุกข้าวอะไรออกมาด้วยเนี่ยอันนี้มันคือปฏิกิริยาในเชิงย้อนกลับไหมฮะหรือยังไงฮะ
หมายถึงยังไงนะครับ
หมายถึงว่าเราทานข้าวไปแล้วเกิดจามขึ้นมาแล้วมันมี อะไรนะมีข้าวสุกออกมาทางจมูกด้วยฮะ
อ๋อก็
มันย้อนกลับขึ้นมาหรือเปล่าฮะ
คือจริงๆแล้วมันเหมือนทางแยกตัววายครับ
ครับครับครับ
ทางแยกตัววายที่เข้าไม่ว่าจะเข้าจมูกหรือเข้าปากเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะลงไปยังหลอดอาหารหรือว่าหลอดลมได้เพราะนั้นเนี่ยคือถ้าเราทานอาหารแล้วมันไปอยู่ที่คอแล้วครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราจะจามออกมาเนี่ย
แล้วมันสวนกลับมา
มันก็ไปได้หมดนะครับทั้งปาก
อ๋อมันจะออกทางปากก็ได้จมูกก็ได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออ่ะมันเข้าใจตรงกันเอาละเอาเป็นว่าวิธีการก็อย่างที่คุณกรันบอกมามีอะไรจะฝากไหมครับสำหรับคนที่อาจจะต้องปรับพฤติกรรมเนี่ยฮะตรงนี้
จริงๆก็เขาคงฝากเรื่องของการปรับพฤติกรรมนะครับว่าคือป้องกันเนี่ยการป้องกันคงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดอย่างที่บอกไปแล้วอีกเรื่องนึงก็คือว่าการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้เรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับอย่างในข่าวล่าสุดเนี่ยท่าน
ครับ อืม
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่ได้เข้าไปช่วยเด็กเนี่ยตรงนี้ท่านก็เรียนรู้แหละแม้อาจจะยังไม่ได้ฝึกนะครับแต่ว่าไปอย่างน้อยๆก็มีการเรียนรู้จากสื่อโซเชียลต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากทางพี่น้องประชาชนไว้นะครับหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมีโอกาสนะครับในการที่จะสอนบุตรหลานต่างๆเรื่องพวกนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์มากครับ
ฮะ อืม ครับครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับว่าที่ร้อยตรีการันต์ศรีวัฒนบูรพานะครับผู้ช่วยโฆษกสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพฉ.คุณผู้ฟังครับก็ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของพฤติกรรมในการรับประทานเนี่ยนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าอนาคตวันนี้เรื่องของจีนนะครับเขาค้นพบว่ามลพิษโอโซนเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเสียหายกับพืช ชนิดต่างๆเป็นวงกว้างทีเดียวนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลในช่วงเล่าอนาคตนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า มหกรรมการออม GSB Saving Festival ที่ธนาคารออมสินจัดขึ้นมาเนี่ยนะครับปีนี้จะมีการจัดทำกระปุกออมสิน3รุ่นด้วยกันให้ตอบชื่อของรุ่นมานะครับรุ่นของกระปุกออมสินเนี่ยนะครับเป็นรุ่นใดรุ่นหนึ่งก็ได้ SMS 4221075 นะครับ Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ